สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เรามาเที่ยวอำเภอสึกิโอกะนะคะสึกิโอกะ มีชื่อเสียงในด้านออนเซ็นนะคะ ก็อยู่ในอำเภอ อยู่ในตัวจังหวัด เงียตานะเจ้า วันนี้ จะ พาเพื่อนๆมาดูเนาะว่า ใน อำเภอสึกิโอกะเนี่ย มีอย่างพ่องเนาะเจ้า ส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นพวก ของฝากของกิน เป็นคล้ายๆซาลาเปาอย่างเนี้ยเจ้านะ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโรงแรม เรียวกังอย่างเนี้ยเจ้า นะจะพามาอยู่ใกล้ๆบ้านนะเจ้า อยู่ใกล้ๆบ้าน ที่อำเภออาคาโนชินะเจ้า เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรมั่งนะ ตอนนี้มันก็จะเงียบเหงาน้อยเจ้า เพราะว่ามันโควิดเยอะเนาะ นักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยจะมีเจ้า ก็จะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นโรงแรมออนเซ็นนะคะ เงียบสงบดีเจ้า ก็ บ่ค่อยใหญ่เท่าใดนะที่นี่นะ มันจะมีออนเซ็น ที่บ่ได้เปิดใจบริการก็มีนะเจ้าตอนนี้ ก็จะเงียบๆน้อยเนาะ เจ้าเราเดินมาถึงที่นี่เนาะ คงจะมีอย่างละเจ้าแล้วเดี๋ยวเขาจะเดินกลับไป แต่ตังเก่าเนาะว่า ลงไปข้างล่างเนี่ย จะมีอย่างผ่องมีร้านแบบไหนผ่องนะเจ้าเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมเนาะ เจ้าเดินกลับมาแล้วนะ ตอนนี้นะ เดินกลับมาตางเก่าเนาะ เดิน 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 ขากะเผกกะเผกกะเผก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเล็กๆ นะเจ้า ส่วนใหญ่ก็บ่มีหยัง บ่มีหยัง ร้านหยังก็บ่มีเยอะพอสมควรนะเจ้า มีนิดๆ หน่อยๆ นะ รู้สึกจะเงียบขนาดเลยนะเจ้า ตอนนี้ อยากจะถ่ายหื้อทุกคนดูเนาะเจ้าว่า เออ มันก็มีอย่างตี้น่าสนใจ๋อยู่หลาย หลายอย่างอยู่นะเจ้า ในอำเภอเนี่ยเจ้า มีทั้งออนเซ็นเนาะ แล้วก็มีทั้งวัดทั้งอย่างนะเจ้า แล้วจะค่อยๆ ทยอยถ่ายหื้อทุกคนดูนะเจ้า ตอนนี้ก็ถ่ายแถวๆ ใก้ๆ บ้านนี่ไปก่อนเนาะ เพราะว่าไปไก๋ก็ยังบ่ได้เตื้อ นึ่งเฮาก็ขาก็ยังบ่ 100% เตื้อเนาะ เออ ก็ค่ะ ถ่ายได้เต้าตี้เฮาจะเข้ามาถ่ายตี้ใก้ๆ นี่ได้นะเจ้า นี่เจ้า ก็จะมีถนนเส้นนี้นะเจ้า คือจะเป๋นขายพวกของกิ๋น จะเป๋นร้านอาหาร หรือว่าภาษาญี่ปุ่นเนาะ เปิ้นฮ้องว่าโอมันยู อย่างเงี้ย เจ้า ก็เนาะ ก็จะเป๋นพวกของฝากไปนะคะเจ้า แล้วก็มันก็จะเงียบๆ เนาะ มีบ่เยอะเจ้า มีบ่เยอะแต๊ๆ เลย ก็จะมีถนนเส้นนี้อะเจ้า แล้วก็จะมีโรงแรม ก็มีโรงแรมเรียวกัง ก็มีอยู่ แต่ก็ตี้ปิด ต๋อนนี้ปิด ตี้บ่ได้เปิดบริก๋านก็ยังมีอยู่นะเจ้า เพราะว่าโควิดก็ยังมีอยู่เนาะ ก็ยังเปิดใจ๊บริก๋านก็มีอยู่นะเจ้า อันนี้ก็เป๋นร้านโอมันยูนะเจ้า เนาะ อยากจะถ่ายข้างในเหมือนกันนะแต่บ่กล้าถ่ายเนาะ เดินผ่านเอาดีกว่าเนาะ มีแต่ร้านขายขนมนะเจ้าร้านขายขนมจะเยอะมาก ขนมเกี่ยวกับพวกโอมันยูอะไรอย่างพวกเนี้ยเจ้า คล้ายๆซาลาเปาอะนะ เดินดูเรื่อยๆไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ ก็จะเงียบ <laughs> เงียบมาก พอดีวันนี้เป็นวันจันทร์ตัวเนาะ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็คงจะมี นักท่องเที่ยว มาเดินผ่องเนาะตอนนี้ก็ มีมาเยอะอะ มันแก่อำเภอเล็กๆอะเจ้าอำเภอ มันบ่ใหญ่เลยอะ เนาะ แต่ก็อยากจะให้ทุกคน ได้รู้ว่าอำเภอที่ เจ้าอยู่ตอนเนี้ย มันเป็นอย่างใดอย่างเงี้ยเนาะ มันก็มีอย่างที่น่าตื่นเต้นต่อใดนะแต่ก็ มีเล็กๆน้อยๆเนี่ยใกล้ๆบ้านเนี่ยเจ้า ขับรถมาก็ประมาณสัก20 นาทีเนาะ ส่วนใหญ่ ออนเซ็นก็ปิดตัวลง หลายแห่งเลยนะ นี่ก็ปิดตัวลงอะเจ้า เดี๋ยว ทีนี้ก็ปิดตัวลงนะเจ้า ไม่ใช่เปิดบริการเลย แล้วก็จะมีแห่งตั้งหน้าพุ่นนะเจ้าตีว่าที่มีตีแจ่เท้านะเจ้า แบบบ้านเฮาอ่ะ นะเจ้า จะมีตีแจ่เท้านะจะมีกลิ่นออนเซ็นฉุนมาก กลิ่น ฉุนมากๆโอ้ยปิดตัวลงเยอะเลยเหงามาก เนาะ จริงๆอยากจะ ถ่ายให้ทุกคนดูเยอะกว่านี้เจ้าแต่มันบ่มีอะเนาะมันมีเต้าอี้เนาะ มีเต้าอี้อ่ะเขาก็จะถ่ายได้เต้าอี้ <laughs> ก็จะเงียบเหงานี่เปิ้นก็ปิดตัวลงเจ้า บ่ได้เปิดบริการนี่ก็เป็นเรียวกังเหมือนกันนะ ที่นั่นจะเป็นที่ แช่เท้านะเจ้า แต่ว่า นักท่องเที่ยวเปิ้นเข้าไปเนาะเราก็บ่กล้าเข้าไปถ่ายเนาะ บ่กล้าเข้าไปถ่ายเปิ้น กล้าเข้าไปถ่ายในออนเซ็นนะเจ้าเพราะมี นักท่องเที่ยวเปิ้นนั่งแช่เท้ากันอยู่เนาะ ก็ต้องเกรงใจเปิ้นเนาะ อืม อันนี้จะเป็นโคจินะนี่ビール อันนี้เป็นビール作るじゃない違うอ๋อ อ๋อ อ๋อ ที่นี่เป็นร้านเบียร์เจ้า ร้านเบียร์แล้วก็เป็นร้านพวกแฮมเบอร์เกอร์อะไรพวกเนี้ยเจ้า โอ้จะเป็นเบียร์สดนะคิดว่า เจ้า นี่ก็จะมีที่แช่เท้าอ๋อนักท่องเที่ยวออกไปละ เราเข้าไปถ่ายได้อยู่ฮะ แต่พยายามที่จะมาให้ได้โดน กล้องจะพยายามที่จะแบบ เนาะ อ๋อเป็นลักษณะแบบนี้นะเจ้า ลักษณะแบบนี้เนาะ เข้าไปมันได้นักท่องเที่ยวไปนั่งอยู่นะเจ้า เกรงใจกันเนาะ อันนี้ก็เป็นเร็วกังนะเจ้า เป็นเร็วกังเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะอยู่ที่ นี่แม่นหมดเลยนะฮะ ค่อนข้าง เจ้าขอบคุณทุกคนนะเจ้าที่เข้ามา ชมคลิปนี้นะเจ้า ก็แค่นี้ก็คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้ก่อนนะเจ้า เดี๋ยวไว้พบกันคลิปใหม่นะเจ้าขอบคุณเจ้า